ท่านเลขาธิการสภากาชาดไทย ท่านเลขาธิการ มูลนิธิโรคไต นายกราชบัณฑิตสภา แล้วก็เพื่อนแพทย์ ทุกๆคน คุณหมอเกรียงรู้สึก ได้สาธยายคุณสมบัติของผม มาก คือว่า งานอันเนี้ย เขาบอกว่าผมเป็นอาจารย์ต้นแบบว่ะ ผม ผมยังไม่รู้ว่าอาจารย์ต้นแบบนี้คือยังไงนะ ผมก็ไปเปิด เปิดไอ้ คัมภีร์ในพุทธศาสนา หัวข้อทิศหก ทิศหกเนี่ยคือว่า ต้องปฏิบัติยังไง คือว่าบิดามารดากับบุตร สามีภรรยา ครูอาจารย์ ปฏิบัติกับลูกศิษย์ยังไง ลูกศิษย์ปฏิบัติกับครูยังไง แล้วก็ เพื่อน เพื่อนต่อเพื่อนปฏิบัติยังไง ผู้ใต้บังคับบัญชากับผู้บังคับบัญชาปฏิบัติยังไง แล้วก็ ทิศที่หกก็คือ ปฏิบัติต่อภิกษุสงฆ์อย่างไร <laughs> ทีนี้ในหัวข้อว่า ครูปฏิบัติต่อลูกศิษย์ ยาวมากเลยนะฮะ แล้วก็ เท่าที่ดูดูเนี่ย มันก็ไม่มีอะไรอะคือว่าเมตตากรุณาสอนอย่างไม่ปิดบังอะไรต่างๆนั่นเนี่ยนะฮะ นั่นแหละคือ สิ่งที่ครูต้องปฏิบัติต่อศิษย์ แล้วศิษย์ก็ปฏิบัติต่อครูอย่างไร มัน มัน มันเป็นเรื่องซึ่ง ก็รู้ๆกันอยู่ <laughs> ไม่ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรใหม่นะ แต่นี้ผมเลยรู้สึกว่าที่ผมปฏิบัติอย่างเงี้ย ผม สอนลูกศิษย์ อย่างเงี้ย เราลูกศิษย์เขาว่าผมเป็นคนต้นแบบ เพราะนั้นน่าจะเป็นเรื่องระหว่างผมสอนกับลูกศิษย์ มากกว่าเรื่องในทิศหก นะฮะ ผม ผมสอนลูกศิษย์ โดยการ ให้เขาคิดเอง มากกว่าที่จะเป็น spoon feeding นะฮะ ให้เขาไปคิด ว่าไอ้โรคเนี้ยมันน่าจะมีอาการยังไงจากการที่ เราเรียน basic science มาก่อน เพราะฉะนั้นเราสามารถจะคิดได้ว่าโรคเนี้ย มันมีพยาธิสภาพอย่างเงี้ยมันน่าจะมีอาการยังไง สอนให้คิดเองนะฮะ แล้วก็สอนให้ทำวิจัย ผมให้ลูกศิษย์รุ่นสิบแปดจุฬา มีมีหมอสวรักษ์คนหนึ่ง ซึ่งเป็นลูกศิษย์หนึ่งในนั้น ผมให้เขาเขียน ให้เขาทำวิจัยเรื่อง อ่า urinary excretion pattern ในใน ward patient เพราะจาก urine excretion pattern เนี่ยเขาจะต้องไปคิดว่ามันมีโซเดียมออกเท่าไหร่ มีไนโตรเจนออกเท่าไหร่อะไรเนี่ยเขาจะต้อง calculate back ออกไปตามไอ้ biochemistry ที่เขาเคยเรียน เพราะนั้นก็รู้สึกว่าเป็นที่ฮือฮาว่าเอานักเรียนปีสามมาทำวิจัยนะฮะมันออกมาว่าอาหารในโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยสมัยนั้นนะฮะ low protein and low salt low protein low salt นี่ ถ้ากินอาหารอย่างนั้นเนี่ยคนไข้คนไข้ของโรงพยาบาลจุฬาเนี่ยมีตั้งเยอะแยะไม่ใช่คนไข้โรคไตนั่นคืออาหารโรคไตอ่ะเพราะนั้นอาหารโรงพยาบาลจุฬาไม่อร่อยอ่ะไม่อร่อยฮะแล้วก็เรื่องนี้ก็ไปถึงโรงครัวซึ่งท่านผู้หญิงประภัยท่านอินชาร์จเกี่ยวกับโรงครัวท่านผู้หญิงก็รู้สึกว่าหมอนี่ยุ่งจริงให้ลูกศิษย์ทำวิจัยออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องเปลี่ยนอาหารให้มันให้คนเขากินได้ไม่งั้นเข้ามาอยู่โรงพยาบาลจุฬามันเหมือนอาหารของคนโรคไต low salt and low protein อยู่ได้ไงเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นงานของนักเรียนแพทย์ปีสามซึ่งผมว่าน่าจะอยู่ในห้องนี้คนหนึ่งคือคุณหมอสวรักษ์จิวศิลป์แล้วก็คุณหมอสวรักษ์เนี่ยก็กลายเป็นหมอไตเพราะนั้นผมฝึกคนเนี่ยมองตั้งแต่เขาเป็นลูกศิษย์เนี่ยแล้วก็ให้เขาดูซิว่าเขาทำยังไงบ้างอะไรเนี่ยหมอสวรักษ์นี่ก็เป็นหมอโรคไตคนหนึ่งแล้วก็อยู่กับเราที่หน่วยโรคไตจากไอ้การเก็บปัสสาวะเนี่ยนะฮะครับอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจคือว่าผมมองตั้งแต่ลูกศิษย์นะก่อนที่เขาจะเป็นหมอเพื่อจะให้เขารู้จักคิดรู้จักทำอันนั้นเป็นสิ่งที่ผมภูมิใจนะฮะ แล้วก็สิ่งที่ผมภูมิใจอีกอันหนึ่ง คือ ward round เกี่ยวกับคนไข้ คือว่าต้องมี case discussion ในวันศุกร์ตอนเย็น ปฏิบัติมาเรื่อยๆ แล้วก็ คือว่า เราจะคุยกันเรื่องคนไข้เนี่ยเราใช้ใช้เรื่องใช้ความคิด คิดว่ามันจะเป็นยังไงตาม pathophysiology อะไรต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าได้รับความสนใจมากเลย แพทย์ แพทย์ฝึกหัด จากสถาบันอื่นๆก็มาจอยด้วย นะฮะ แพทย์แพทย์ก็มาจอยด้วย แล้วก็สิ่งที่ผมสอนสอนเนี่ย ผมก็ไปสอนในสถาบันอื่นด้วย คือว่า คุณหมอรัชตะกับคุณหมอสมึง ตามผมไปผมจะไปที่ไหนเขาก็ตามไป ด้วยฮะ หมออัศสิทธิ์บอกว่า หมอ inspire สองคนนี้มากเลยนะ คือว่าเขาตามหมอไปทุกแห่งที่หมอจะไปเลคเชอร์ ฮะ อันนั้น ก็ได้รับคำชมจากหมออัศสิทธิ์ ซึ่งอัศสิทธิ์เขาก็รู้สึกว่า โอ้โหทำไมถึงต้องตามไปวะ อะไรเนี่ยแต่ก็ตามไป ครับอันนี้ก็ เป็นเรื่องซึ่งผม ภูมิใจนะฮะว่าการสอนลูกศิษย์ แล้วก็ ให้เขารู้จักคิดแล้วรู้จักปฏิบัติ นี้มาพวกที่เขาเป็น fellow พวกที่เป็น fellow เนี่ยเขาจะทานอาหารกับผม ทุกวันเสาร์ ฮะ ที่สยามสแควร์ แล้วก็ จะคุยเรื่อง วิจัย ฮะ แล้วก็คุยเรื่องว่า เสร็จแล้วคุณจะทำอะไร คุณจบแพทย์เนี่ยจบ training แล้ว คุณจะเป็นหมอ ตามโรงพยาบาล หรือคุณอยากจะเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล หรือคุณอยากจะเป็นครูในโรงเรียนแพทย์ เรา work up to professor of medicine หรือคุณอยากจะเป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข มันมีวิธีปฏิบัติต่างๆกันเพราะฉะนั้นคุณลองไปคิดดูว่าคุณจะเป็นยังไงนะ อันนั้นคือคือสิ่งที่เราสอนลูกศิษย์ สอนลูกศิษย์ให้ใช้ความคิดว่าจะเป็นอะไร เพราะเพราะชีวิตนี่มัน เรา เราบริหารชีวิตตัวเราเอง เพราะนั้นจะเป็นอะไร อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจ สิ่งที่ผมภูมิใจอีกอันหนึ่งก็คือว่า ลูกศิษย์ที่จบ training แล้วเนี่ย ไปอยู่ตามต่างจังหวัดเนี่ย ผมไปเยี่ยมเขาเลย ไปเยี่ยมเขาเลยนะ ไม่ได้ไปกับสมาคมศิษย์เก่า ซึ่งเขาก็ไปเยี่ยมเหมือนกัน แต่นี่ผมไปเยี่ยมเป็นส่วนตัว แล้วก็ ดูว่าคุณทำอะไรบ้าง เอาเอาหน้าป้ายมาดูเลย เอาหน้าป้ายมาดูเลย แล้วก็ discuss คนไข้ตามหน้าป้ายต่างๆเหล่านั้นน่ะ แล้วก็ ก็ให้เขาคิดว่า ควรจะทำยังไง ในคนไข้พวกนี้ แล้วก็เราก็แนะนำให้เขาเขียน paper คือว่าถ้าเราเห็นว่า ลูกศิษย์มีแววนี่ให้เขาเขียน paper เลย เขียน paper เราก็ผมก็จะไปช่วยเขาเขียน paper ด้วย ไป ไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ เขาให้ผมนอนในห้องประชุม เพราะบอกว่ามันไม่มีที่ให้อาจารย์นอนน่ะ เพราะฉะนั้นก็ นอนในห้องประชุม แล้วก็ เสิร์ฟอาหารตอนเช้าก็ เสิร์ฟที่เตียงเลย Breakfast at the bed นั่นฮะ ไอ้นั่นเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกสนุก แล้วก็ ผมได้ช่วยลูกศิษย์อย่างเงี้ย แล้วก็ให้เขาเขียน paper แล้วถ้ามันดีมากๆ ก็ควรจะส่ง journal ดีๆ แล้วก็ น่าจะไปประชุม international ระยะแรกๆอาจจะเป็น regional แต่ต่อไปก็ international เพราะฉะนั้นสิ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมทำ ด้วยความรัก ด้วยความรัก มันมันจะเข้าลักษณะต้นแบบหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่เป็นสิ่งที่ผมทำทำทำเพื่อลูกศิษย์ อยากจะให้เขาได้ดีเท่านั้นนะ คือว่าถ้าไปเปิดตามทิศหกอะไรเนี่ย ศิษย์เพิ่งจะบัตรครูต้องปฏิบัติต่อศิษย์อย่างนั้นอะไรอะไรต่างๆ สอนโดยไม่อำพรางอะไรต่างๆว่ามันเยอะนะแต่ผมรู้สึกว่าผม ผ่านในสิ่งเหล่านั้นมาแล้ว เพราะนั้น ผมภูมิใจ ในสิ่งที่ผมปฏิบัติ แล้วก็มันจะเรียกว่าครูต้นแบบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้อะ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าครูต้นแบบเป็นยังไง แต่ ให้ให้ให้ว่าผมเป็นครูต้นแบบ แต่สิ่งที่ผมปฏิบัตินะคือคือปฏิบัติอย่างนั้น แล้วเพราะปฏิบัติอย่างนั้นหรือเปล่า <laughs> ที่ที่คุณให้ผมว่าเป็นครูต้นแบบ นะ เพราะฉะนั้นผมก็ต้อง define คำว่าครูต้นแบบเนี่ย คือ ผมปฏิบัติมาอย่างนั้นนะฮะ ผม อยากจะให้ลูกศิษย์ได้ดี ผมไปเยี่ยมเขา แล้วก็ เอาหน้าป้ายมาดูทั้งหมดเลยโรคอะไรต่างๆแล้วก็วิเคราะห์หน้าป้ายเหล่านั้นน่ะ แล้วเขียน paper ออกมา แล้วก็เพื่อจะได้ C มากขึ้นเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ได้ C มากขึ้นผมผมก็ภูมิใจแล้วนะ ลูกศิษย์ที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วเขาเลื่อน C ก็ผมก็ภูมิใจสิ่งเหล่านี้นะฮะ ครับครับ อันนี้ผมพยายาม define เรื่องครูต้นแบบซึ่งผมไม่ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่สิ่งที่ผมปฏิบัติปฏิบัตินั้น มันก็คืออย่างที่ผม เล่าให้ฟังเนี่ยครับ ก็ ขอบคุณนะครับ ที่ ที่จัดงานให้วันเกิดของผม แล้วก็ ให้ชื่อว่าเป็นครูต้นแบบ ครับ ขอบคุณทุกๆท่านครับ